วันนี้เราได้เสื้อสูบมาใหม่นะครับของเวฟร้อยสิบ i นะครับผมสั่งไปไซส์ 53 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะได้ตรงตามที่เราสั่งหรือเปล่านะครับ สั่งจากแอปดังของประเทศไทยนะครับ เวฟร้อยสิบ i ลูกค้าบอกว่าอยากได้ ไซส์ 53 นะครับ ก็คือแต่เดิมเนี่ยมันเป็นให้ไซส์ 53 แล้ว ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าลูกสูบมันแตกนะครับ ผมก็เลยได้ทำการสั่งจากแอปดังนะครับเอามานะครับ ลูกแอร์นะครับแหวน อาร์ ไอ เค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะได้ตรงตามที่เราสั่งหรือเปล่านะครับ เราจะ มาแกะดูกันเลยนะครับ อืมสวยเลยนะครับ สวยอยู่ หลบวาล์วมาพร้อมเลยนะครับ สวยอยู่ สวยนะครับนี่โลโก้ เอ ไอ อาร์ นะครับ แอร์ ลูกแอร์แท้นะครับ Japan ลูกแอร์ Japan นะครับ ลูกแอร์แท้อยู่ แหวน แหวนของ อาร์ ไอ เค นะครับ อาร์ ไอ เค นี่นะครับแหวน อาร์ ไอ เค แหวนเชียร์ standard เชียร์ standard ผมสั่งลูกห้าสามอันนี้มัน เอ้า สั่งลูกห้าสามอันนี้มัน standard มันเป็นไซส์ standard นะนี่ เดี๋ยวดู ตอนแรกผมสั่งไซส์ห้าสามไปนะครับ อันนี้มันเป็นไซส์ standard นะครับ เดี๋ยวดูเสื้อสูบว่ามันขนาดเท่าไหร่ เอ่อ สั่งไซส์ 53 แต่ว่าได้ standard ดีดูกัน ถ้า standard เนี่ยราคามันไม่ถึงนะ ราคามันถูกกว่า โอเค ไซส์ 53 อยู่นะครับ ไซส์ 53 อยู่ นี่ลูกลูกเดิม อืม เท่ากันอยู่ เท่ากันอยู่ ไซส์ 53 นะครับ แต่ว่ามันดันเขียนว่า standard เดี๋ยวเรามาดูแหวนนะว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ แหวนอัดตัวที่หนึ่งตัวที่สอง เดี๋ยวเรามาเช็คและแหวนอัดกันนะครับ เสื้อนี่สวยเลย เสื้อสวย นี่ครับ อืม สวยเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เยี่ยม ตรงนี้หนามากเลยครับ ตรงนี้หนานะครับ ปอก ปอกหนาเลยนะครับ สวยเลย แหวนตัวที่หนึ่ง แหวนอัดตัวที่หนึ่งโอเค เดี๋ยวมาดูแหวนอัดตัวที่สองนะครับ นี่ครับ สวยเลย ใช้ได้ ใช้ได้ คุ้มอยู่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ครับ สวยเลยนะครับ สุดยอดเลย เงาแวบ โอเค ผ่าน ผ่านอยู่นะครับ สุดยอดเลย อันนี้แหวนลูกสูบก็อย่างดีนะครับ ก็ อันนี้ตัวเก่านะครับ ตัวเก่า เดี๋ยวเรามาดูวาล์วอันนี้วาล์วแต่งนะครับ อืม หลบวาล์วได้ดีอยู่หลบวาล์วสวยอยู่นะครับหลบวาล์วสวยอยู่ วาล์วแต่งนะครับหลบวาล์วได้พอดีเป๊ะ นี่ตัวเก่านะครับตัวเก่านี่แตกไปแล้ว นี่ครับ สวยงามสวยงาม เยี่ยมครับสวยงามเลย นี่ครับสวยเยี่ยม